คุณผู้ชมครับ ภาษาอังกฤษเรียกได้ว่าเป็นภาษาสากลที่เราจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ และในขณะนี้ครับ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒก็ได้สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ผ่านการสั่งเครื่องดื่มในร้านกาแฟครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหรือมสว กล่าวว่า ขณะนี้ทางมสว ได้เปิดพื้นที่การเรียนรู้รูปแบบใหม่ โดยจัดเป็นร้านขายเครื่องดื่มและเปิดโอกาสให้นิสิตรวมทั้งบุคลากรมาฝึกพูดภาษาอังกฤษ ผ่านการสั่งเครื่องดื่ม หากสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ถูกต้อง สำเนียงชัดเจน ก็จะได้รับสิทธิ์ในการลดราคากาแฟ ขณะเดียวกันทางมหาวิทยาลัยยังได้บรรจุโปรแกรมสำหรับผู้ที่ออกเสียงสำเนียงไม่ถูกต้อง ลงในเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวน 5 เครื่อง เพื่อให้ทุกคนปรับปรุงแก้ไขกันต่อไป โดยครั้งนี้อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒตั้งเป้าไว้ด้วยว่า นิสิตมสว จะต้องกล้าพูดคุยภาษาอังกฤษกับเพื่อนคนไทยด้วยกันอย่างไม่เขินอาย
คือเราคงฟังเขาออกอะแต่ถ้าเราจะเวลาเราเจอเขาเนี่ย เราต้องพูดคำว่าจะทำไงให้นิสิตปริญญาตรีได้ประโยชน์จากตรงนี้ จากร้านกาแฟ ผมก็นึกขึ้นได้ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเรื่องที่คนไทยพูดได้ไม่ค่อยดี แล้วถ้าบังคับนะก็จะฝืนใจพูด จะมีวิธีการใดที่ทำให้คนใช้ภาษาอังกฤษโดยแบบเต็มใจอ่ะ ก็ต้องได้รางวัลถูกไหมครับ ผมก็เลยคิดว่างั้นมุมกาแฟตรงนี้ถ้าใครสั่งเป็นภาษาไทยราคาปกติ ใครสั่งเป็นภาษาอังกฤษจะได้ลดราคาเป็นพิเศษ และปรากฏว่ามัน work มาก คนก็มาสนใจกันใหญ่นะฮะ ก็มีส่วนหนึ่งที่มาสั่งเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ไม่สำเร็จเพราะภาษาไม่ชัด เราก็ต่อยอดการเรียนรู้ด้วยการมีคอมพิวเตอร์ไว้ 5 ตัวข้างๆ แล้วเราก็ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์การ correct หรือแก้ไขการออกเสียง แล้วนิสิตก็เข้าไป แล้วก็แก้ไขตัวเองเลย พบว่า ซอฟต์แวร์แบบนี้ วิธีแก้ไขแบบนี้จริงๆ ปรากฏอยู่ในมหาลัยมานานแล้วนะฮะ แต่นิสิตไม่ค่อยได้ใช้ เพราะมันไม่มีแรงจูงใจที่จะใช้ แต่ปรากฏว่าพอสั่งกาแฟอะไรไม่สำเร็จเนี่ย ก็จะทำให้นิสิตเนี่ยไปใช้ซอฟต์แวร์ซึ่งเรามีอยู่เดิมอยู่แล้วเนี่ยมากขึ้น ก็นับว่าเป็นการพัฒนาการเรียนรู้ที่ได้ผลดี ก็หวังว่านิสิตมศว เกือบทั้งหมดหรือทั้งหมด กล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนคนไทยด้วยกัน เพราะการพูดภาษาอังกฤษกับคนต่างชาติเนี่ยก็ไม่ได้ถึงกับเป็นเรื่องที่แปลกมาก แต่การพูดภาษาอังกฤษกับคนไทยด้วยกัน เป็นเรื่องที่เขาจะกระดากอาย แต่ขณะนี้เขาสั่งกาแฟเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยกับคนไทยด้วยกัน เพราะคนรับออเดอร์กาแฟก็เป็นคนไทย บรรยากาศอย่างเงี้ยก็จะค่อยๆผ่อนคลายขึ้น ต่อไปที่คิดก็คือในเดือนหน้าในสัปดาห์ต่อไป เราอาจจะหมุนเวียนเปลี่ยนเป็นภาษาอื่น ใครสั่งเป็นภาษาอาเซียนก็ได้ราคากาแฟพิเศษ อีกเดือนหนึ่งเราอาจจะใครสั่งเป็นภาษาเยอรมันก็ได้ราคาพิเศษก็พัฒนาไปครับ
อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า ภาษาคือส่วนหนึ่งของชีวิตจำเป็นต้องมีการฝึกใช้อย่างต่อเนื่องในชีวิตประจำวัน จากนั้นค่อยๆ ปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่อ่อนด้อย ซึ่งวิธีการนี้จะทำให้เรียนรู้ภาษาอังกฤษได้ผลมากกว่าการเรียนเฉพาะในชั้นเรียน
คือเข้าสั่งการสั่งภาษามันไม่ใช่เรื่องการศึกษามากนะครับ มันเป็น just communication คณาจารย์ช่วยกันทำให้บรรยากาศตรงนี้มันเกิดวัฒนธรรมแบบนั้นขึ้นมาได้ แล้วนี่ได้สั่งกาแฟบ้างหรือยัง เอาเดี๋ยวไปสั่งนะเดี๋ยวไปสั่งดูนะ แต่เดี๋ยวอาจารย์จะไปสร้าง high standard ตรงนู้นว่า ใช่ครับ เราพบว่าวิธีการใช้ภาษาถ้าไม่อยู่กับชีวิตเนี่ยมันจะไม่ลุ่มลึกและคล่องแคล่ว เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ภาษาในการสั่งซื้อของ ในการขึ้นรถเมล์ในการสั่งกาแฟ ในการสั่งอาหาร ภาษาเนี่ยจะคล่องและเป็นธรรมชาติ แต่ถ้าเราพยายามเรียนในห้องแล้วตั้งใจจะเอาไปใช้ข้างนอก เราเตรียมท่องไปเลยนะครับ พอไปถึงข้างนอกจริงๆนะก็จะจำไม่ได้ฮะมันต้องใช้ไปแก้ไปครับ
ด้านนางสาวเมสินีหวังอริยกุล นิสิตจากคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒกล่าวว่า การฝึกพูดภาษาอังกฤษ ฟุต ฟิต ฟอ ไฟ ผ่านการสั่งเครื่องดื่มในร้านกาแฟเป็นโครงการที่ดีมาก ซึ่งจะช่วยเปิดการเรียนรู้ของคนไทย และทำให้คนไทยกล้าพูดภาษาอังกฤษกับคนไทยด้วยกันมากขึ้น ที่สำคัญยังทำให้เธอมีการพัฒนาที่ดีขึ้นมาก รวมถึงกล้าพูดภาษาอังกฤษกับทุกคน
อัน สูตรหมด ส่วนห้องที่น่าตื่นเต้นมากก็คือห้องผ่าตัด เดี๋ยว
Hi, I would like a medium cup of caramel whipped cream, please.
Caramel whipped cream medium cup. Already with whipped cream.
No, we talking about the weight gain. So,
No whipped cream, right?
yes, please.
ก็หนูรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะคะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนไทยเขากล้าพูดภาษาอังกฤษต่อกันมากขึ้นแล้วนะโอเคมันในสายตาบางคนนะเขาอาจจะมองว่าเราเป็นคนไทยด้วยกันทำไมต้องพูดภาษาอังกฤษอะไรกันอย่างเงี้ยแต่ทีนี้คือถ้าเรามองในเรื่องแง่ของการเรียนรู้เพราะว่า อาเซียนเรากำลังจะเปิดแล้วแล้วภาษาอังกฤษมันเป็นภาษาที่เรามันเป็นภาษาการที่เราสื่อสารกันได้ค่ะหนูมองว่าการทำอย่างนี้เนี่ยมันทำให้เรามันเป็นการเปิดการเรียนรู้ของคนไทยมากขึ้นนะคะ หนูว่าหนูกล้าพูดภาษาอังกฤษมากขึ้นนะคะ <laughs> เพราะว่าในสาขาวิชาที่หนูเรียนอยู่เนี่ยเขาไม่ค่อยได้เน้นภาษาอังกฤษมากเท่าที่ควรนักค่ะ คือจะไม่เท่ากับคณะมนุษยศาสตร์ที่เขาจะเน้นเรื่องภาษา ก็เพราะฉะนั้นหนูมองว่าการมีโครงการแบบนี้เนี่ยมันทำให้หนูพูดภาษาอังกฤษแล้วก็ มีการพัฒนาในตัวเองมากขึ้นนะคะ